ดีค่ะวันนี้ขยันเที่ยวชาแนลของเรานะคะวันนี้เราจะพาไป ซื้อต้นไม้นะคะไปดูต้นไม้ที่ราคาแพงที่สุด แล้วก็สวยที่สุดที่เขาเล่นกันอยู่ตอนนี้นะคะที่ตลาดต้นไม้นะคะว่าแล้วก็เราจะไปซื้อมาปลูกด้วยนะคะว่าเราจะได้อะไรกลับมาปลูกกันบ้างนะคะก็ตามไปดูกันเลยนะคะมีต้นไม้สวยๆเยอะเลยวันนี้แล้วก็ไม้ด่างที่เขาเล่นกันนะคะมีหลากหลายเลยนะคะวันนี้เราแวะไปดูกันค่ะ ตามไปดูกันค่ะ อันนี้ เศรษฐีรวยทรัพย์นะคะอันนี้สวยมาก ต้นนี้นี่1,500 บาทนะคะเนี่ย สวยมาก ก็เขาก็จะมีสองสีนะคะเนี่ย สีนี้ด้วยจะเป็นก้านแดง จะเป็นก้านแดงสวยนะคะต้นนี้ อันนี้น่าจะเท่ากันค่ะแต่อันนี้มันเป็นสี เหลืองต้นนี้จะสวยกว่า เป็นก้านแดงยิ่งอันนี้ยิ่งสวยนะคะท่านผู้ชม นี่ สวยมาก แบบนี้ก็จะยิ่งแพงนะคะเนี่ย ตอนนี้เขาขายกันเป็นใบใบหนึ่งหลายหมื่นนะคะเนี่ย แบบนี้ สวยทั้งนั้นเลย สวยมาก นี่อยากได้ต้นนี้ นี่พ่อเอาให้หน่อยเนี่ย ต้นนี้เขาซื้อขายกันที่150เอาให้หน่อยต้นนี้
เอาขนาดไหน
ก็แพง 200นี่ก็อยากเอาไปเพาะอยู่นะ
ขนาดใหญ่นี่เหรอ
เอาต้นนี้ดีกว่าเนี่ยต้นนี้มันชำได้ เอาต้นนี้ ต้นนี้มันชำได้
นี่ต้นนี้ใหญ่ละ
อันนี้เขา
อันนี้ใบไม่ด่างใบทะลุ
ใบผู้ด่างใบทะลุนะคะเนี่ยเอาต้นนี้แล้วกัน สวยดี นี่มีหลายแบบนะคะท่านผู้ชม เนี่ยพ่อหนูจะไปเพาะแบบนี้ซื้อกระถางไปเพาะแบบนี้หนูเห็นแล้วข้างบ้านเราอะ เนี่ยใบแบบเนี้ย ข้างศาลนะ เนี่ยท่านผู้ชมต้นแค่นี้เองนะคะแค่นี้ราคา300นะคะท่านผู้ชม เยอะมากเลยมีแบบนี้ด้วยพ่อดูดิ แบบนี้250พ่อดู นี่ ใบเขาจะหงิกนะนี่ สวยจังเลยอะท่านผู้ชมคะ นี่ราคาเขา250ตอนนี้ไม้ด่างทั้งหลายราคาเขาจะขึ้นหมดเลยนะคะตอนนี้ นี่แบบนี้อันนี้น่าจะเป็นเงินไหลใช่ไหมคะพี่ออนไลน์ไทยอันนี้350นะคะ
กนกลายไทย
ใช่ท่านผู้ชมคะเนี่ย สวยมาก ถ้าสนใจก็แวะมาได้นะคะหนูปักหมุดให้แล้ว <laughs>
ทนายอยากไปไหน
ค่ะเนี่ยสวยๆมากๆเลย
อันไหน
นี่อยู่ตั้งอาบแดดเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อเนี่ย
เหรอ
ไม้เกล็ดทั้งนั้นเลย
สวยๆทั้งนั้นเลย นี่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 อันนี้ยิ่งสวยนะท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เขามันจะเป็นตะกร้าแล้วก็จะมีหน่อออกมาด้วย
อันนี้ rare item นะ
ในท่านผู้ชมเห็นป่ะ
ให้อะไรก็ได้
อันนี้เหรอ
เนี่ยแปลกมาก
ใช่
อ๋อ
เลยอันพี่อันนี้ที่โผล่มานี่คือ
เป็น
มันด่าง
เฟิร์น
ครับ
เฟิร์นอะไรนะ
อ๋อ
อะไรกระรอก
นี่มันอยู่ตามป่านะ
ตามป่า ตามป่าไม่ป่า
อืม
มันด่าง
มันสวยมากท่านผู้ชมค่ะดูดิ เขาจะมีออกมาข้างๆนี่ด้วยไม่เคยเห็นเฟิร์น
อันนี้เจ้าของไม่ขายนะ
สวยมากอันนี้เขาไม่ขายนะคะอันนี้
อืม
อย่ามาขอซื้อเขานะอันนี้เขาไม่ขาย <laughs> สวยมากสวยมาก โอ้สวยสวยเยอะๆเลย
ไอ้นี่ อันนี้
อืม
สวยกล่องใหญ่
นี่นี่ท่านผู้ชมนี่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 ดูตรงนี้นี่เฟิร์นของเขานี่ดูอย่างสวยค่ะท่านผู้ชมคะ
เรียกด่าง
สวยมากๆเลย ก็มีหลากหลายนะคะสนใจก็แวะมาได้นะคะ
อ๋อ
ปักหมุดไว้ให้แล้ว
รอลุ้นนะรอลุ้นอันนี้รอลุ้น
รอลุ้นว่ามันจะด่างหรือไม่ด่างอ่ะ
ใช่อาจจะด่างตัวนี้
เหรอ
อืม
มัน
ถ้าแบบนี้นี่
อันเนี้ยอัน
คือจะเริ่มด่างแล้ว
ใช่อันนี้มันด่างหลังปกติมันจะด่างหลัง
อืม
พี่แล้วมีวิธีทำให้ด่างด้วยเหรอมีไหม
ผมไม่รู้แต่มันต้องมี
ใช่เห็นน้องคนที่รู้จักกันนะเขาขายได้ต้นละ 7-8 พันเขาทำด่างแค่ 2-3 ใบดูก่อน อย่างสวยเลย โอ้โหสวยมากๆนี่นี่นี่ท่านผู้ชมค่ะนี่มาดูต้นนี้มาดูต้นนี้ เงินไหลด่างค่ะนี่ราคา 15,000 นี่อย่างสวยท่านผู้ชม
อันนี้หลอยเหลืองด้วย
โอ้พี่มันด่างแปลกเนาะมันด่างสวยมากอะดูดิ
ใช่
ท่านผู้ชมดูดิเขาจะด่างสวยมาก นี่ดูดิ โอ้โหสวยมากนี่นี่นี่ใครที่ฮิตไม้ด่างมาเลยนะคะเนี่ย เนี่ยราคา 15,000 อย่างสวยนะคะเนี่ย สวยมาก อันนี้เขาเรียกอะไรนะด่างพี่
บอลกระดาษด่างขาว
นี่บอนกระดาษด่างขาวอย่างสวยค่ะท่านผู้ชม นี่เขาจะมีแบบสวยๆทั้งนั้น
เออนี่อันนี้นี่ยังแพงเลยของเขา
อันนี้ชายชน
นี่ท่านผู้ชมขามาดูอันนี้ก่อน
สุดยอดของบอล ชั่วโมงนี้แล้ว
อืม อืมนี่นะ
นี่
เหรอ
อ๋อ
อันไหนอันนี้เหรอพี่
ใช่สุดยอดของชั่วโมงนี้ที่มันฮิตจริงๆนะ
เหรอ เขาเรียกอะไรนะ
ชายชนครับ
ชายชนเขาบอกว่าตอนนี้เจ้าของเขาบอกว่าเป็นสุดยอดของบอนตอนนี้นะคะ
อันนี้พันธุ์เดียวกันเหรอสองต้น
ใช่
ท่านผู้ชมดูใบเขาก่อนเขาจะมี3สีสีขาวสีเขียวสีชมพูนะคะเนี่ยอย่างสวยค่ะท่านผู้ชม แล้วมาดูไฮไลท์ของงานนี้นะคะ
อันนี้ช้างด่าง30,000กว่า
อันนี้ช้างด่าง อันนี้ช้างด่าง 30,000 กว่านะคะท่านผู้ชม
อันนี้แรงกว่า
นะ
ดู
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
โอ้โหมันอันนี้
อืม
29,000นะคะ
อืม
อันนี้จันประกายดาวเนี่ย 29,000 ราคาไม่โกหกนะคะเนี่ย
แต่อันนี้สวย
สวยมากท่านผู้ชม
มีเสน่ห์ไหม
มีเสน่ห์ตรงว่า
มันเหลือบแดง
มันเหลือบแดง
ใช่แล้วป้ายแดง แดงหมดมันก็ไม่ค่อยมีเสน่ห์
ดูเขาสวยมากท่านผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวรอกระดาษด่าง
อันนี้มันออกสามสีเลยนะ
ดูดิดูต้นเขาดิ เนี่ยที่มันแพงเนี่ยหนูว่ามันแพง3 สีเนี่ยนะพ่อ นี่ท่านผู้ชมดูราคาก่อนนะเนี่ย เขาจะสวยมากค่ะท่านผู้ชมอันนี้ 7,800นะคะเนี่ย อย่าไปจับของเขานะจับใบหนึ่งนี่มูลค่าหลายร้อย <laughs> เนี่ยสวยมากร้านอยู่ที่พัทยานะคะ หนูปักหมุดไว้ให้แล้วแวะมาได้เลย อย่างแพงนะคะเนี่ยอันนี้ก็อย่างสวยค่ะท่านผู้ชม เนี่ย นี่เป็นหนวดฤาษีหรือเขาฤาษีสวย สวยมากท่านผู้ชมค่ะ ดูอันนี้ท่านผู้ชมอันนี้ 1,800อันนี้อย่างสวยนะคะเนี่ย 1,800อันนั้น 8,500ดูค่ะท่านผู้ชม สวยมากตามราคานี้เลยนะคะคือถ้าเป็นด่างเนี่ยตอนนี้ราคาเขาจะแพงมากอันนี้ 6,000 กว่า เนี่ยค่ะตามราคาเลยค่ะ สวยสวยทั้งนั้นเลย โอ้ยสวยดูอันนี้เขากำลังชำนะคะเนี่ย กำลังชำสวย โอ้พ่ออันนี้สวยอันนี้นะเขาซื้อขายกันแพงมากนะเนี่ยตอนเนี้ยเขาแยกได้นะ เนี่ย สวยมากท่านผู้ชม
พี่ก็บอกว่าต้นไหนนะ20,000 กว่า
ไหนต้นไหน โล
น่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่า
ท่านผู้ชมดูต้นนี้ยิ่งสวยเลยค่ะท่านผู้ชมคะ เนี่ย
ชุดนั้นไม่ใช่เลยใช่ไหม
โอ้สวยเลย
นี่ต้นนี้นี่เขากำลังเพาะแล้วก็
อันนี้อย่างแพงท่านผู้ชมมาดูต้นนี้นะคะเขาจะแปลกมากแล้วเขาจะสวยมากเนี่ยใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชมผีเสื้อคุณหมิงนะคะในชื่อเขา 1,500เนี่ยสวยมากท่านผู้ชมค่ะ นี่
ต้นเนี้ยสวยผีเสื้อได้มาตั้งหลายต้นเลยต้นเนี้ย
เหรอ
อ๋อเหรอนี่เหรอ
สวยเนาะแปลกดีเนาะพี่
เป็นไม้ที่หายาก
มันเหมือนผีเสื้อจริงๆนะ
สวย สวยมาก
ไอ้ต้นไหนนะที่ว่าเนี่ยต้นนี้เหรอแพงนี่เหรอ
ได้มา 3-4 ต้นนะ
อันนี้28,500
เหรอ คุณผู้ชมค่ะดูต้นนี้นะ28,500
ไม้หนีน้ำ
28,500ในต้นนี้ค่ะท่านผู้ชมเขาจะสวยมาก เขาจะสวยมากสวยจริงๆค่ะ
แต่อันนี้ก็สวยนะ
ใช่ อัน
นี่ดูอันนี้ 29,000
นี้คือดราก้อนสเกล
อันนี้มันสวยเนาะพี่เนาะ
สวยมากครับ
ดู สวยมาก ชื่อว่าดากอนสเกลนะคะอันนี้ยิ่งสวยอันนี้จันทร์ประกายดาวตามราคาเลยนะคะ
ดา
คนไหนสนใจนี่ตามราคาเลยนะคะเนี่ย
นี่แค่เขาเอาใบมานี่ 800แล้วนะเนี่ยใบนี้นะ
ใช่ใช่ ใช่เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่นะเนี่ยพ่อ
ปักมรกตด่างครับ
อ๋อ อ๋อ นี่กวักมรกตด่างนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะคะอันนี้650อย่างสวย250นะคะเนี่ย ตามราคา นี่สวย ต้นเท่าไหร่อะสวยจัง
220ค่ะ
ดูดิ
สวยดีนะ
สวยมาก ท่านผู้ชมค่ะอันนี้อย่างสวยเลยค่ะ นี่ดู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 อันนี้อย่างสวยโกลเด้นเฟรมนะอันนี้สวย
เออนี่สวย อันนี้สวย
งั้น
ชื่ออะไรนะลูกอันนี้
ตัวนี้จะเป็นลิ้นมังกรสายพันธุ์โกลเด้นเฟลม
อ๋อเหรอ
เหรอโอ้เก่งจังลูก
โอ้
ท่านผู้ชมค่ะสวยจังเลย
ตอนนี้แพงไหมลูกเนี่ย
อยู่ที่550 บาท
อ๋อ
นี่ท่านผู้ชมค่ะ
450 บาท
โอ้สวย
พ่อถ่ายหน่อยนี่ถ่ายเอาของเอากล้องขวางนะของพ่อ สวย
แต่ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์โลตัสค่ะ
เหรอสวยเนาะอันนั้นมันเตี้ยเหรอลูก
สายพันธุ์แคะด้วยค่ะ
นี่เห็นไหมเจ้าของเขาน่ะน้องเขาเก่งมากเลยนะคะท่านผู้ชมตัวเล็กๆแต่เขารู้หมดเลยว่าสายพันธุ์ไหนนะเนี่ยเก่งจังเลย
น้องฟ้าซูเปอร์เทนนะเนี่ยด้วย
เนี่ย เหรอ
นะครับ
อ๋อ
แน่เนี่ยนี่น้องฟ้าซูเปอร์เทน
ป้าจำได้แล้วที่ว่าเป็นลูก
ใช่ใช่ใช่
พม่า
ลูกของน้องคนนี้ ที่เกิดในสวนเนี่ย
เออ ป้าเคยดูหนูแล้วลูก
เออนี่ไงน้องฟ้าซูเปอร์เทน
เก่งจังเลยอ๋อนี่ท่านผู้ชมค่ะน้องเขาเคยออกรายการทุไอซูเปอร์เทนนะคะเนี่ยน้องเขาจะรู้หมดชื่ออะไรนะลูก
ลิ้นมังกร
ไม่หนูชื่ออะไรนะ
สาย ฟ้าค่ะ
เออป้าจำได้ป้าเคยดูเนี่ยน้องเขาเคยออกรายการไอซูเปอร์เทนนะคะแล้วก็ที่ว่าพันไม้เนี่ยนะคะเนี่ย นี่ท่านผู้ชมคะน้องเก่งมากเขารู้ด้วยพันไหนเป็นพันไหนนะคะโอ้เก่งมากสาวน้อย อันนี้เขาเรียกเคลใช่ไหมหนู อันนี้อะไร
ค่ะอันนี้ต้นมาใหม่ค่ะ
เคลเคล
เคลเออ
เซลค่ะ
เคลเคล
ใช่ใช่พ่อถ่ายไว้หน่อยอันเนี้ยที่หนูพ่อ
เอาถ่ายตัวเล็ก ตัวเล็กยืนกับยืนกับต้นนี้ลูก
ที่หนูพ่ออยู่ที่บ้านน่ะต้นนี้แหละพ่อ
ใช่ไหมเคลใช่ไหม
โอเคหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ่า
สอง
มัน
เซล
พี่ถ้าเอาใบมันไปสกัดนะสกัดแบบเป็นผงอะนะเป็นคลอโรฟิลกิโลละ30,000นะพี่
เขาบอกเออบอกต่างประเทศแพงมากแพงมาก
ใช่ใช่
เขาบอกต่างประเทศแพงมาก
แต่มันเพาะติดยากหนูก็เพาะอยู่แต่มันโตช้ามาก
อืม
แต่ถ้าคนเพาะเป็นน่ะ ไอ้ถ้าเอาไปสกัดแห้งเนี้ยเขาส่งขายโลละ30,000เป็นคลอโรฟิลนะ
อืม
แพงมากเลย
ต้อง
นี่ข้างในเขาจัดไว้สวยมากเลยข้างในนะคะเนี่ย ข้างใน ดูดิ สวยมากท่านผู้ชมค่ะ สวยนะคะเนี่ยอันนี้เขาเรียกอะไรอะหนู
ตัวนี้ เป็นสับปะรดสี
หรอ ใช่ไหม สวยอ่ะท่านผู้ชม
แม่นี่ใช่สับปะรดสีไหม
ไหนคะ อันนี้มันตระกูลอะไรนะแคคตัสหรือ
การ์ตูน
อ๋อ
เอาไว้
ได้อีกต้นหนึ่งแล้วค่ะท่านผู้ชม <laughs> นี่เอาเรียกอะไรนะพี่ ออมเงิน
เอาเงินแคะ
ออมเงินแคะนะคะเนี่ยอย่างสวยนะคะท่านผู้ชมได้อีกต้นหนึ่งแล้วจัดไปค่ะวันนี้
ออมเงินแคะ
อ่ะเอาต้นนี้ไป อันนี้ก็อย่างสวยนะคะเนี่ย
อันนี้ต้นนี้ดี
เอาต้นนี้แหละเอาเงินแคะอันนี้เดลีนะคะนี่เขาเรียกว่าเดลีอันนี้ก็สวย
เดลีก็สวยอันนี้เดลีกลายพันธุ์
สวย อันนี้พี่มีแล้วที่บ้าน นี่สวยท่านผู้ชมคะดูสิเนี่ย
ครับดูได้ครับ ผมก็ลืมนี่อันนี้ต้นเท่าไหร่ไม่รู้อันนี้80อันนี้เท่าไหร่80
เออ โอ้
เอาแล้วไปขายขาดทุนเดี๋ยว
300
เดี๋ยวโดนด่าอีกผม
เขามานี่โดนด่าอีก
อย่างสวยอย่างสวยท่านผู้ชม
ดูได้ครับถามได้ครับ
นี่ค่ะแม่ค่ะ
ขามีครับอยู่นี้ครับคุณป้าทางข้างหลังนู่นครับ
เขาสวยมากเลยท่านผู้ชมดูดิ ดอกเขาโอ้สวยดูดิ
ขาต้นเท่าไหร่
ดอกเขาสวยมาก
ขาต้นเท่าไหร่
สำหรับวันนี้นะคะหลังจากที่พาท่านผู้ชม ไปตลาดต้นไม้นะคะไปหาซื้อต้นไม้แล้วก็ไปดูต้นไม้สวยๆต้นไม้ด่างนะคะสวยๆแล้ว เราก็ซื้อกลับมาที่บ้านนะคะมาแยกชำ เราจะเอาไปปลูกที่การขยันโฮมสเตย์เราที่ภาคใต้นะคะมาชำไว้ก่อนนะคะเดือนหน้าก็คงจะได้ไปแล้ววันนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าถ้าท่านผู้ชมชอบนะคะคลิปนี้ก็กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ขยันเที่ยว Channel ของเราด้วยนะคะป้าพลอยนะคะแล้วก็
ลุงดีน
ลุงลินนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ถ้าจะเอาไอเดียปลูกต้นไม้ตามบ้านนี่ก็ดูได้ เนี่ยจะใช้แบบนี้แหละ หาเหล็ก เหลือๆก็มาเชื่อมเอา